สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
168 ชั่วโมงในช่วงสุดท้ายของเราในคืนวันนี้กับแขกรับเชิญเจ้าของแบรนด์รองเท้าผ้าปาเต๊ะแล้วก็ผ้าอื่นๆด้วยในแบรนด์ที่มีชื่อว่าปิยวรรณส่วนใหญ่ขายออนไลน์เนาะ
ขายออนไลน์ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ออนไลน์ของคุณขายผ่านทาง
เพจชื่อ Facebook ปิยวรรณรองเท้าผ้าปาเต๊ะค่ะ
เนี่ ยอยู่หน้าจอของท่านเรียบร้อยพอบอกว่ารองเท้าผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันก็เลยนึกว่ามีแค่ผ้าปาเต๊ะแต่จริงๆไม่ใช่
ค่ะ ก็จะมีผ้ามัดย้อมมีแต่ว่าเอเน้นเป็นผ้าใต้โดยส่วนใหญ่นะคะ คือถ้าเป็นผ้ามัดย้อมก็ต้องเป็นศิลปินมัดย้อมที่อยู่ทางใต้
ฮะ
ถ้าเป็นผ้าสแตมป์เทียนหรือเป็นผ้าบาติกก็เป็นศิลปินทางใต้ทั้งหมด
ครับส่วนใหญ่ยังเป็นศิลปินทางใต้แต่ผมมั่นใจว่าในอนาคตก็จะมีผ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
จากภาคอื่นๆด้วยอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
อะไรทำให้ตั้งราคาถูก
เอ๋อยากให้มันจับต้องได้ อย่างที่เอ๋บอกคืองานหัตถกรรมโดยส่วนใหญ่อะค่ะ เราตั้งราคาไว้สูงเกินจนมันจับต้องได้ยากค่ะ ทีนี้เนื่องจากว่าเป้าหมายของการทำงานของเราอะคือเอ๋อยากถ่ายทอดความรักผ้าไปให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน ให้เขาได้เห็นว่าผ้ามันมีความสำคัญ และที่สำคัญก็คือเอ๋อยากจะเปิดทางให้กับอุตสาหกรรมผ้าได้มีทางออกมากขึ้นเพราะหลายๆคนมักจะคิดว่าพอพูดเรื่องผ้าจะมีเอาไว้สำหรับสวมใส่
ครับ ครับ
แต่เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ และอีกอย่างหนึ่งคือเอ๋อยากจะพัฒนาให้เห็นว่าผ้าที่เราคิดว่ามันเชยไม่สนใจมันน่ะ ไม่อยากใส่มัน อันนี้สำหรับป้าลุงป้าน้าอาเท่านั้นอย่างเงี้ยแต่จริงๆคุณเป็นคนทันสมัย
ครับ
แต่ถ้าคุณออกแบบให้ถูกต้องคุณก็สามารถใส่มันได้
ครับแล้วคุณเอาความรู้ที่ไหนมาช่วยเรื่องงานออกแบบ
รักล้วนๆ <chuckles> ใช้วิธีก็คือเอ๋ก็จะดูเอ๋จะเก็บดูรองเท้าหลายๆแบบ เพราะว่าเป็นคนสะสมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอ๋ก็จะดูรองเท้าแล้วเก็บรองเท้าไว้ว่าแบบไหนที่เอ๋ชอบ
ครับ
แล้วเอ๋จะแปลงแบบไหนบ้างให้ทันสมัย
ใช้คำว่าคุณศึกษา
ใช่ค่ะ
พัฒนาและต่อยอด
ใช่ค่ะใช
นะครับนึกถึงม่องอะไรเป็นผ้ามองอะไรเป็นรองเท้า
ใช่ค่ะ
เหมือนกับทำงานตลอดเวลา
ก็นั่งดูก็นั่งดูมีรูปผ้ามีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ตัวไหนน่าสนใจอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ศิลปินคนไหนน่าสนใจ
แต่คุณชอบด้วยล่ะมันก็เลยมีความสุขมันเหมือน
นี่ถึงใช้คำว่าหลงใหลไง <chuckles>
หลงไหลคลั่งไคล้แต่แน่นอนการทำงานมันย่อมมีปัญหา
ค่ะ
นะตอนนี้เปิดแบรนด์มากี่ปีแล้ว
2 ปี
ครับ มันต้องมีปัญหาแหละ
ก็ มีแน่ๆค่ะ
ปัญหาที่เจอมากที่สุด
อย่างแรกเลยที่สนุกที่สุดก็คือปัญหาในการสื่อสารกับช่าง
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเอ๋อยากจะพัฒนาช่างที่เป็นงานหัตถกรรมชาวบ้านจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ1เทรนด์ของเขาอะมันไปไม่ถึงเราอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาการสื่อสารระหว่างเขากับเราอะมันค่อนข้างจะลำบากอย่างเช่น ตามปกติเวลาเขาทำผ้าทำรองเท้าผ้าแบบเนี้ยมันจะเป็นผ้าพื้นๆแต่อยู่ดีเราโยนปึ้งผ้าแบบเนี้ยไปให้อะ สิ่งที่ลุงป้าน้าอากลับมาคือจะมีใครใส่เหรอ
อืมอืม
<laughs> ไม่อยากทำ
อืมเพราะว่ากลัวทำไปแล้วคุณขายไม่ได้
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วพอเสร็จแล้วก็เอาผ้าเอ๋ไปทำอย่างอื่นที่คิดว่าเขาน่าจะใส่
ครับ เช่น
เอาไปทำเป็นรองเท้าแตะ
อื
<laughs> ทั้งนี้ผ้าเอ๋แพงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทำผิดออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๋ก็เลยต้องอธิบายเขาว่าเอางี้
ม ครับ ครับ ด้วยความปรารถนาดีของคุณลุงนะ
ถูก
ครับ
<laughs> กลัวเราขายไม่ได้
แต่คุณก็มองว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะสามารถที่จะแบบทำอย่างอื่นได้จริงๆคุณเชื่อมั่นในสิ่งนั้น
ใช่ค่ะเอ๋ก็เลยบอกเขาว่าเอางี้หนูสั่งอะไรก็ให้ทำตามแบบนั้นขายได้ไม่ได้ให้อยู่ที่หนูเอง
ครับ โถ ครับ ครับ
ค่ะหนูจะรับผิดชอบทุกอย่างเองด้วยตัวหนูเองทั้งหมดเอง
ในข้อมูลบอกว่าคุณมีวิธีการทำธุรกิจที่สำเร็จได้ด้วยวิธีการเก็บสถิติ
ใช่ค่ะก็คือเวลาที่ออกงานทุกครั้งเนี่ยค่ะหรือว่าเราขายบนออนไลน์ก็แล้วแต่เราจะขอ feedback ลูกค้าทุกครั้งซึ่งเอถือว่าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้หรอกว่ารองเท้าแบบไหนใส่สบายจริงๆ
ครับ อืม
แล้วแบบไหนที่ลูกค้าชอบมันจริงๆแล้วชอบมันเพราะอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะด้วยที่ว่าพื้นฐานเอไม่ใช่เป็นนักดีไซเนอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสถิติเป็นเรื่องที่สำคัญและอีกอย่างหนึ่งคือการทำงานรองเท้าหลายๆคนมักจะบอกเอว่า
ครับ อืม
ทำไมถึงทำรองเท้ารู้ไหมว่ารองเท้าเนี่ยเงินจมขนาดไหนเพราะมันต้องมีไซส์เพราะฉะนั้นเนี่ยสต็อกมันจะเหลือเยอะมากเลยทำไมเอจะทำยังไงที่สต็อกไม่เหลือเอบอกเลยนะรองเท้าเอแต่ละรุ่นสต็อกเหลือน้อยมากค่ะ
อืม ครับ
เอบางมากรุ่นคือ 90% ขายหมด
ครับ
ขายหมดแบบหมดเกลี้ยงอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะเอทำสถิติตลอดว่ารองเท้ารุ่นนี้รุ่นไหนรุ่นนี้เบอร์ไหนขายดีเบอร์ไหนขายไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
เราจะดูสถิติตลอดเวลา
จนในที่สุดวันนี้ผลงานก็ออกมาแล้ว2 ปีที่ผ่านมาขายรองเท้าไปได้กี่คู่
หลายพันอยู่นะคะ
อือหือ อนาคตมองแบรนด์นี้ยังไง
ถ้าถามเอมองแบรนด์นี้ยังไงเอไม่อย่างที่บอกเอไม่ได้ทำเพื่อเงินเนาะแต่ว่าเอทำเพื่ออยากจะสร้างงานจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เอก็พยายามจะสร้างงานแล้วก็ทำงานกับช่างให้มากที่สุดเท่าที่เอจะทำได้
ครับ ครับ คุณเอ๋มันจะบอกว่าคุณพยายามจะสร้างให้ชุมชนให้คนสามารถที่จะกลับมาทำงานในถิ่นกำเนิดของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ด้วยเหมือนตอนที่คุณเอ๋พูดตอนต้น
ใช่ค่ะเพราะว่าเอหลายคนก็บอกเอ้ยเอทำไมไม่ทำโรงงานด้วยตัวเองเอบอกไม่ทำเพราะว่ายังไงอีกอย่างหนึ่งเออยากจะให้เป็นข้อคิดหลายๆคนเวลาที่เรามีการแข่งขันกันอะทำไมเราต้องแข่งขันทุกเรื่อง แต่ทำไมเราไม่จับมือ
อืม อืม
อย่างหนึ่งที่ประเทศไทยไม่เหมือนต่างประเทศคือประเทศต่างประเทศทำงานเป็นทีมเป็นจริงๆ
ครับ
เขาไม่ได้สนว่า คุณคือคู่แข่งฉันแต่คุณคือ
ครับ
partner การทำงานเป็นทีมเป็นจะทำให้เราแข็งแรงค่ะ อย่างสมมติว่าหลายคนบอกเอ้ยเอ๋ทำงานธุรกิจรองเท้าทำไมเอ๋ไม่เปิดโรงงานเอ๋จะไปแข่งกับโรงงานที่มันมีอยู่แล้วทำ
อืม
ไมเอ๋ไม่ร่วมมือกับโรงงานแล้วพัฒนางานไปด้วยกัน ให้มันดีให้มันเลิศอะที่เราจะไปสู้กับคนอื่นดีกว่าแต่ถ้าเรามารวมมือกันแล้วก็เราก็ทำแล้วเราก็ทำให้มันสวยทำให้มันดีแล้วเราไปตีกับประเทศอื่นสนุกกว่า
จริง ครับชอบวิธีคิดของคุณคุณในชีวิตเคยทะเลาะอะไรกับใครบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ก็มีบ้างแต่ว่าเอ๋ไม่ตีอะตีทำไมอะเอ๋เอาเวลาของเอ๋ไปคิดงานเอาเวลาของเอ๋ไปทำอย่างอื่น
ครับ ถ้าจะไปตีคือหมายถึงไปตีดูเหมือนคุณภูมิใจในความเป็นคนไทยดูเหมือนถ้าจะไปตีตลาดไปทำอะไรไปขายเมืองนอก
ใช่ใช่
ไปแข่งขันกับต่างประเทศ
ใช่
คุณเอ๋เอาความรักที่คุณเอ๋มีต่อผ้าต่างๆที่เธอสะสมมาในเด็กๆเธอชอบรองเท้าเธอก็เอาความรักทั้งสองอย่างมารวมกัน แล้วเธอก็มุ่งมั่นในการทำรองเท้าที่มีผ้าด้วยเป็นรองเท้าผ้า แล้วออกมางดงามจริงๆขอบคุณสำหรับเวลาในการมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
คุณเอ๋ปิยวรรณ ตันสุวรรณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เจ้าของแบรนด์รองเท้าผ้าปาเต๊ะปิยวรรณ เวลาทางไทยทีวีสีช่อง 3 ในคืนวันนี้หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะฟังการพูดคุยของผมและคุณเอ๋ ต่อไปได้ทาง YouTube Channel Search Group Official ที่อยู่หน้าจอของคุณผู้ชมในขณะนี้ ผมเชื่อว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญผมในคืนวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะการนำเอาความรัก ที่มีต่อผ้าที่เธอชอบผ้าที่เธอสะสมบวกถึงรองเท้าที่เธอชอบมารวมกันทำให้เธอทำงานด้วยความรักอย่างแท้จริงทำให้งานที่ออกมาทุกชิ้น เป็นงานที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริง นี่คือแขกรับเชิญของเราในคืนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการนี้และขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ